ดำคืนพี่น้งองเสือเสือเข้าไปสายฮะเสือเข้าเสียพี่น้อง dạ ừ. chồng yeah, ดำคืนข้านอกอือนี่อะวิ่ น,ำน้ำกระดาษพ้นตกแห้งพี่น้องน้ขึ้นน้าห่วยป้าเบิ่งมันเจือนพี่น้องเว้ยเธอว่าวันนี้จะเป็นมือที่สองพี่น้องที่เขามาหาเนาะ มาาควายคลิปแรกโบเห็นพี่น้องแต่ว่ามาถ่ายคลิปที่ชองพี่น้องแต่ว่าเห็นแหละพี่น้องมาเห็นสุดนี้พี่น้องเลยเข้าขาดพี่น้องเข้ารุดหรือว่าหรือว่าเบาหนง่งมัดบอดี้หรือว่าจังไรเนาะเข้ารุดพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง và hiện là phiền ông về yêu Cưa cưa yêu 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 Cưa, cưa, băng, cưa. Phú hôn, เก um. <Oops. S 2> <my> ือกเกืองเกือกเกอกเกือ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 กเกือเกือเกือโอ้เเกือตากือกเกืออเกือเกืออเเกื้อเือเเือเือเเออ 哥哥哥哥哥哥，妈妈哥哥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 ，哥哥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 。 เกือกจะชนเข่าเกือกเกือกเกือเอาเอาเอเอาเกอกเกืเกือเกือเกือเกืกเกือนเ่าผมก่นนาาจะวัดเส่ต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเกลือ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 เอ้าคิดเกลือนี่นี่โอ้ตของพี่น้อย

Dette. Dette.

ปังป้งงได้เข้าไมพี่น้องเืออกเกือเืออกเกือกเกอกเกืได้เข้าไมคพี่น้องเลยสนเลอละเอ้าเอกเกือกเอกเเจ็บบุกินพี่น้องมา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 คิดเกือกก่อนเกือกเกืก เข้าไหมฮ่าจะซองมือพี่นนองจะเห็นดีกว่ามือนี้เห็นพายุโนโมดากตาก็ดีแล้วพี่นอ้องอยุน่นโมได้เด้อเยานนี้ได้ ตุยตุยตุย่ยยะถือว่าเห็นสำเร็จพี่น้องสนเข้าพร้อมอ่ะพี่น้องคลิมี้กะเดี๋อวไว้จะนิดพี่น้องพอแค่คลิม้า